ในปี 2026 นี้กองทัพไทยได้เปิดตัวรถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอย่างมาก นั่นคือ T56 ซึ่งถือเป็นการพัฒนาต่อเนื่องจากรุ่น T55 ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วก่อนหน้านี้ T56 ไม่เพียงแค่ปรับปรุงสมรรถนะทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังยกระดับขีดความสามารถในการรบ การป้องกันและการควบคุมให้เหมาะกับสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง รถถัง T56 เป็นผลลัพธ์จากความร่วมมือระหว่างองค์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ โดยยังคงพื้นฐานโครงสร้างจากรุ่น T55 แต่มีการเสริมเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งในด้านเครื่องยนต์อาวุธ ระบบป้องกัน และการสื่อสารดิจิทัล เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ T56 ได้รับการอัปเกรดเป็นดีเซลเทอร์โบชาร์เจอร์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากถึง 1,200 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพภูมิประเทศแบบทุรกันดาร ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกช่วยให้การวิ่งในพื้นที่ขรุขระมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ในส่วนของอาวุธหลัก T56 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะหัวร้อน HEAT กระสุนเจาะเกราะแบบแรงดันสูง APF SDS และแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังได้จากลำกล้องเดียวกัน นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนหลังคาสำหรับการยิงเป้าหมายทางอากาศหรือทหารราบ ระบบควบคุมการยิงของ T56 ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น ด้วยการใช้ระบบตรวจจับเป้าหมายแบบอินฟราเรด กล้องมองกลางคืนและระบบเลเซอร์วัดระยะทำให้สามารถตรวจจับและยิงเป้าหมายได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายอีกทั้งระบบป้องกันตนเองยังมีทั้งเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรา และระบบป้องกันเชิงรุก APS ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายจรวดหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามาได้ก่อนจะกระทบตัวรถ การออกแบบภายในของรถถัง T56 มีการปรับปรุงให้เอื้อต่อการปฏิบัติงานของพลประจำรถมากยิ่งขึ้น ห้องควบคุมของพลขับและพลยิงติดตั้งหน้าจอดิจิทัล ระบบนำทาง GPS และแผนที่สนามรบแบบเรียลไทม์พร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยบัญชาการในพื้นที่ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อคำสั่งได้รวดเร็วและแม่นยำ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ T56 เหนือกว่ารุ่นเดิมคือความสามารถในการทำสงครามแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare โดยสามารถเชื่อมโยงกับยานพาหนะรบอื่นๆ โดรน หรือหน่วยรบภาคพื้นเพื่อแชร์ข้อมูลทางยุทธวิธีแบบทันทีทันใด ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญในสงครามยุคใหม่ ด้านความปลอดภัยสำหรับพลประจำรถก็ได้รับการเอาใจใส่มากขึ้น ภายในรถถังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ตรวจจับควันและอุณหภูมิ รวมถึงมีช่องหลบภัยเสริมในกรณีฉุกเฉิน โครงสร้างรถมีการออกแบบใหม่ให้ลดแรงกระแทกจากระเบิดแสวงเครื่องหรือกับระเบิดใต้ท้องรถได้ดีกว่าเดิม T56 ยังสามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น เช่นติดตั้งอุปกรณ์เกลี่ยทุ่นระเบิดสำหรับภารกิจเคลียร์พื้นที่ หรือเสริมเกราะกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และยังสามารถดัดแปลงเป็นเวอร์ชั่นควบคุมระยะไกลสำหรับภารกิจเสี่ยงสูงได้อีกด้วย สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ T56 มีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับรถถังหลักจากต่างประเทศ เนื่องจากใช้ชิ้นส่วนจากในประเทศร่วมด้วยหลายรายการ และยังสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับอุตสาหกรรมภายในประเทศ สร้างงานและพัฒนาเทคโนโลยีด้านป้องกันประเทศให้ก้าวหน้าขึ้นในระยะยาว ปัจจุบันรถถัง T56 กำลังอยู่ในขั้นตอนขอองค์การผลิตล็อตแรกเพื่อส่งมอบให้กับกองทัพบกไทย โดยคาดว่าจะถูกนำไปประจำการในหน่วยรบหลักทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำ สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารวงการยานพาหนะทางทหารของไทย T56 ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงได้ด้วยตนเอง และพร้อมจะก้าวไปสู่เวทีสากลในอนาคต